غلطیده غلطیده در خاک خون شهیدان گلگون شد افغانستان. الله اکبر، الله اکبر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความเมตตาปราณีจากเอกองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระผู้เป็นเจ้าองค์เดียวที่แท้จริง จงประสบแด่ท่านผู้ชมรายการทุกท่านครับ ท่านผู้ชมรายการทุกท่านครับวันนี้เราจะมาสนทนาพูดคุยกับท่านอาจารย์อามีนลอนานะครับในประเด็นที่เราค้างคากันไว้นะครับอาจารย์เกี่ยวกับหัวข้อ การแสวงหาความจริงท่ามกลางความแตกต่าง ท่านผู้รับชมรายการยังจำได้ไหมครับว่าครั้งที่แล้วเนี่ย เราได้กล่าวถึงคนกลุ่มหนึ่งนะครับบุคคลกลุ่มหนึ่ง ที่ได้แทรกซึมเข้ามาในสังคมมุสลิมเรา แล้วพยายามที่จะ ตั้งคำถามให้กับมุสลิมเรา ด้วยกับคำถามต่างๆพยายามใช้เหตุใช้ผล นะครับเพื่อที่จะให้ อะลิสซุนนะห์ชาวซุนนะห์เรา มีความเชื่อเหมือนกับพวกเขา ในครั้งที่แล้วอาจารย์อามีนครับผมได้ ถามอาจารย์อามีนไปว่ากลุ่มคน กลุ่มนี้เนี่ย มีลักษณะอย่างไร นะครับเดี๋ยวผมจะให้อาจารย์อามีนได้ สรุปให้ท่านพี่น้องผู้รับชมรายการได้ทราบอีกครั้งหนึ่งว่ากลุ่มคนกลุ่มนี้เนี่ยนะครับมีความเชื่ออะไรเป็นหลัก ข้อที่หนึ่งนะครับคำถามที่หนึ่งเดี๋ยวอาจารย์อามีนตอบคำถามผมทีละข้อก่อนแล้วกันเป็นการสรุปในการพูดคุยของเราในครั้งที่แล้วให้กับให้กับท่านผู้รับชมรายการได้เข้าใจนะครับเป็นการ ให้นึกได้ย้อนอีกครั้งหนึ่งว่าคนกลุ่มนี้เนี่ยมีความเชื่ออะไรเป็นหลักอาจารย์อามีนเชิญครับ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวะบิฮินัสตะอีน วะลาฮาวละวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลียิลอาซีมอัมมาบะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ อัลฮัมดุลิลลาห์ บรรดาการสรรเสริญทั้งมวลเป็นสิทธิของเอกองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ก่อนอื่นต้องขอชูโกรต่อพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ได้ทำให้ผมกับอาจารย์ชะรีฟวงศ์เสงี่ยม
ครับผม
ได้มาออกรายการในครั้งนี้เพื่อให้ความรู้ความเข้าใจแก่พี่น้องในเรื่องราวของ อัลอิสลามอีกครั้งหนึ่ง สืบเนื่องจากประเด็นที่ยังค้างคาในการคุยครั้งก่อนซึ่งท่านอาจารย์ชะรีฟได้ ตั้งคำถามเพื่อให้เราสรุปเนื้อหาในครั้งที่แล้วไว้ว่า
ครับผม
ลักษณะของคนกลุ่มนี้ซึ่งถือว่าเป็นลักษณะเด่น
ครับผม
ที่เขาใช้ในการดึงพี่น้องของเราหรือสร้างความสับสน
อือฮึ
สร้างความคลางแคลงใจทางด้านศาสนาแก่พี่น้องของเราเนี่ยลักษณะของเขาคืออะไรซึ่ง
ครับ
ในครั้งที่แล้วเราก็ได้สรุปไปแล้วว่าลักษณะของคนกลุ่มนี้นั่นก็คือการเสนอภาพในเชิงเขาเรียกว่าสัญลักษณ์
ครับ
ให้แก่กลุ่มของตัวเองว่าเป็นกลุ่มคนที่ยึดมั่นในหลักการศาสนาผ่านคำสอนของบรรดาลูกหลานนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหรือที่ภาษาอาหรับเราเรียกกันว่าอะห์ลุลบัยต์
ครับผม ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ครับ
อันหมายถึงบุคคลในครอบครัวของท่านนบี
ครับ
คือเขาต้องการที่จะสร้างความเข้าใจแก่พี่น้องอะลิสุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ของเราว่า
ครับ
แนวทางของอะลิสุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ของเรานั้นเป็นแนวทางที่ละเลยหรือไม่ให้ความสำคัญในการยึดถือศาสนาตามแนวทางของลูกหลานนบี
ครับ
แต่ในขณะเดียวกันเขาก็พยายามที่จะให้เราเข้าใจว่าแนวทางของเขานั้นเป็นแนวทางที่ยึดมั่นในคำสอนของลูกหลานของท่านนบี
ครับ
ซึ่งเขาเรียกว่าเคลมหรือข้ออ้างของเขาที่เขาพยายามจะสร้างความสับสนแก่พี่น้องของเราก็คือว่าเขาพยายามจะบอกว่าหลักการศาสนานั้นได้ถูกผูกขาด แก่คนในครอบครัวของท่านนบีเท่านั้น
อืมครับ
คือความชอบธรรมของศาสนาเนี่ยต้องมาจากลูกหลานของท่านนบี
อือฮึ
และคนที่มีความรู้ในเรื่องราวของอัลอิสลามมากที่สุดนั้นก็คือลูกหลานของท่านนบี
ครับ
ซึ่งในครั้งที่แล้วเราก็ได้สรุปไปว่าคำสรุปนี้เป็นคำสรุปที่ไม่ถูกต้อง
อันนี้คือลักษณะหลักนะครับอย่างท่านผู้ชมรายการจะได้เข้าใจว่าลักษณะหลักคือเขาพยายามจะบอกว่ากลุ่มของเขาเนี่ยแนวทางของพวกเขาเนี่ยก็คือ
ครับ คือคือคือ อ่าครับ
เอาแหล่งความรู้ทางศาสนาเนี่ย จาก
ลูกหลานของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุ
ลูกหลานท่านนบี โดยเขาตั้งคำถามว่าถ้าคุณจะเอาความรู้วิชาความรู้สืบทอดความรู้ทางศาสนามาเนี่ยนะครับ จะเอาจากคนนอกครอบครัวท่านนบีหรือจะเอาจากคนในครอบครัวหรือเป็นลูกหลานท่านนบีโดยตรง
ในครอบ ครับ
จะเอาอย่างไหนอย่างไหนน่าจะมีความเชื่อถือได้มากกว่ากันอันนี้คือลักษณะหนึ่ง
ใช่ นี่คือลักษณะหนึ่งซึ่งครั้งครั้งที่แล้วเราเราเราได้ตอบไปแล้วว่า
นะครับ ครับ
คือการตั้งคำถามแบบนี้เนี่ยหรือการสรุปแบบนี้มันเป็นข้อสรุปที่ผิด
ครับ
คือประการแรกนะพี่น้องเดี๋ยวผมจะจะจะสรุปใหม่อีกครั้งหนึ่งให้ให้ให้เข้าใจอย่างรวดเร็วก็คือว่า
ครับ อาจารย์อามีน
อ่า
สรุปให้ท่านผู้รับชมได้เข้าใจ
อ่าครับ คือครั้งอ่าประการแรกนะพี่น้องต้องเข้าใจว่าในเรื่องราวของหลักการอัลอิสลามเนี่ยท่านรอซูลเนี่ยมีหน้าที่ที่เขาเรียกว่าอัตตับลิก
ครับผม ครับ
หรือการประกาศดังที่โองการอัลกุรอานได้กล่าวแก่ท่านรอซูลว่ายาอายุฮัรรอซูลบัลลิกมาอุนซิลาอิลัยกะมินร็อบบิกะ จงประกาศในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ประทานลงมาแก่เจ้า
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นซิฟัตหนึ่งหรือคุณลักษณะหนึ่งของบรรดารอซูลคือการประกาศศาสนาทั้งหมดแก่คนทั้งหมดที่อยู่ในประชาชาติของท่านผมหมายความว่าถ้าอิสลามเนี่ยมีร้อยข้อหน้าที่ของรอซูลนั้นจำเป็นที่จะต้องประกาศ หลักการอิสลามทั้งร้อยข้อเนี่ยให้แก่ทุกคน
ครับ
รอซูลจะไม่มีเขาเรียกว่าความลำเอียงในรูปแบบที่ว่าห้าสิบข้อหรือหกสิบข้อหรือเจ็ดสิบข้อหรือแปดสิบข้อเนี่ยให้แก่คนในบ้านแต่คนนอกบ้านเนี่ยให้ยี่สิบข้อพอ
ครับ อืม
ไอ้ลักษณะของความไม่เป็นธรรมในเรื่องศาสนานี่ไม่สามารถหาได้ในตัวนบีของเรา
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยหลักการศาสนาจึงไม่สามารถที่จะตอบได้ว่ามันผูกขาดอยู่ที่ลูกหลานของท่านนบีหรือคนในครอบครัวนบีจะรู้มากกว่าคนนอกบ้านซึ่งครั้งที่แล้วเราก็ได้สรุปไปแล้วว่าคนในครอบครัวของท่านนบีนั้นก็ไม่ได้มีความรู้ในเรื่องหลักการศาสนายิ่งไปกว่าคนนอกบ้าน
ครับ
ดังกรณีของท่านอาลีอิบนุอบีตอลิบซึ่งเป็น คนในครอบครัวของท่านนบีคนหนึ่งและเป็นซอฮาบะห์ชั้นแนวหน้าคนหนึ่งก็ยังเคยถามท่านหญิงไอชะห์เกี่ยวกับเรื่องราวของหลักการศาสนาเรื่องราวของเขาเรียกว่าการ
ครับ
เขาเรียกว่าหลั่งน้ำมาสีคือสามีภรรยาที่หลับนอนนั้นเมื่อได้
ครับ
ล่วงล้ำต่อกันแล้วจำเป็นที่จะต้องอาบน้ำยกฮะดัษหรือเปล่าซึ่งนี่เป็นปัญหาที่ท่านอาลีไม่ทราบคำตอบ
อืม ครับ
จึงได้ส่งซอฮาบะห์กลุ่มหนึ่ง ไปถามท่านหญิงไอชะห์และนี่คือข้อพิสูจน์ว่าลูกหลานของท่านนบีนั้นไม่ได้มีความรู้ในเรื่องศาสนาทุกประการและอิสลามนั้นก็ไม่ได้ผูกขาดเรื่องราวของหลักการศาสนาไว้ที่ลูกหลานของท่านนบีอย่างเดียว
อืม ครับ
ดังที่ผมบอกกับพี่น้องในครั้งก่อนว่าหลักการอิสลามเนี่ยจะอย่างไรก็ตามแต่จำเป็นที่จะต้องนำกลับไปสู่ท่านนบีให้ได้
ครับ
เพราะฉะนั้นน่ะคำสั่งของท่านนบีที่ได้สั่งเสียไว้แก่ประชาชาติของท่านในหลายสำนวน สำนวนที่หนึ่งให้บอกว่าให้ตามลูกหลานของฉัน
อ่ะทีนี้อาจารย์อธิบายทีละ
อ่าครับ
step ใหม่ครับว่ามีมีหลักฐานต้นไหนที่เรากำลังจะบ่งบอกว่าไม่ว่าจะเป็นจากกุรอาน
อ่าครับ อืม
หรือจะหะดีษซอฮีฮ์หะดีษที่สายรายงานเชื่อถือได้เนี่ยที่จะยืนยันว่าไม่ใช่ลูกหลานนบีเท่านั้น
ครับ อ่า
ที่เราจะต้องรับศาสนาจากพวกเขา
อ่าครับ
มีหลักฐานต้นไหนบ้างที่ยืนยันบ่งชี้อย่างชัดเจนว่า มีหลักฐานต้นอย่างนั้นอย่างนี้ที่ที่จะยืนยันว่าเราสามารถยึดศาสนาจาก แหล่งอื่นที่ไม่ใช่ลูกหลานนบีด้วย
อ่าครับ
โดย การยอมรับจากท่านนบีโดยการบอกของท่านนบีเองหรือจากกุรอานที่อัลลอฮ์ได้ยืนยันเอาไว้
อ่าครับหลักฐานโดยสรุปนะพี่น้องหลักฐานต้นแรกซึ่งผมได้คุยในครั้งที่แล้วก็คือหลักฐานในสุนันอัตติรมิซี
ครับ
ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ว่าอิกตะดูบิลลาซีนะมินบะดีอบีบักรินวะอุมัร พวกท่านจงปฏิบัติตามบุคคลสองคนคือเจาะเป็นพิเศษนะครับ
ครับ
สองคนหลังจากฉันก็คือคนที่ชื่อว่าอบีบักรหรืออบูบักรและคนที่ชื่อว่าอุมัร
อือฮึ
ทั้งสองคนนี้ท่านรอซูลได้สั่งเสียให้เราปฏิบัติตามซึ่งนี่ก็เป็นประตูที่หนึ่งที่จะไปสู่สุนนะห์ของท่านนบี
ครับ อืม
ใช่ไหมแล้วก็ในอัลกุรอานก็ได้กล่าวไว้ว่าวัลลซีนัตตะบะอูฮุมบิอิห์ซานิรอฎิยัลลอฮุอันฮุม
ครับ
คือบุคคลที่ปฏิบัติตามมุฮาญิรีและอันซอรเนี่ย
ครับ
ก็เป็นคนอีกกลุ่มหนึ่งที่จะเป็นประตูนำเราไปสู่สุนนะห์ของท่านนบี และคนอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สั่งเสียแก่เราก็คือลูกหลานของท่าน ที่จะต้องเป็นประตูไปสู่ ซุนนะห์ของท่านนบีเพราะฉะนั้นเนี่ย บรรดาแนวทางต่างๆที่ท่านรอซูลได้สั่งไปสั่งมาให้ตามลูกหลานของท่านบ้างให้ตามอบูบักรบ้าง
อือฮึ
แล้วก็ให้ตาม คอลิฟะห์ที่ได้รับทางนำฟะอะลัยกุมบิซุนนะตีวะซุนนะติลคุลฟาอิรรอชิดีนวัลมะฮดียีน
ครับผม
ฟะอัดดุอะลัยฮาบินนาวาจิสหะดีษนี้อยู่ใน ซุนนันอบีดาวูดซึ่งท่านรอซูลได้สั่งเสียไว้ในหัวของมันว่า
ครับ อืม
จงยึดมั่นในซุนนะห์ของฉัน
ครับ
ตรงนี้ไม่มีมีใครปฏิเสธอยู่แล้วจงยึดมั่นในซุนนะห์ของฉันและซุนนะห์ของ คอลิฟะห์หรือผู้ปกครองผู้นำหลังจากฉันซึ่งเป็นผู้ปกครองที่ได้รับทางนำ
อือฮึ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย จะตามคอลิฟะห์ก็ดีจะตามลูกหลานของท่านนบีก็ดีจะตามซอฮาบะห์ก็ดีจะตามมุฮาญิรีและอันซอรก็ดีทั้งหมดเนี่ยจะต้องนำพาเรากลับไปสู่กิตาบุลลอฮ์และซุนนะห์
คือไม่ว่าจะไม่ว่าจะตามใครสุดท้ายต้องไปจบที่
ดัง อ่า กิตาบุลลอฮ์และซุนนะห์ต้องกลับไปจบสู่ท่านนบีและอัลลอฮ์เท่านั้นเพราะบุคคลที่ปราศจากความผิดพลาดบุคคลที่จะเป็นหลักฐานทางศาสนาขั้นสุดท้าย
อืม อืม
เขาเรียกว่าเป็นเป็นเป็นหลักฐานกอฎอีคือหลักฐานที่เด็ดขาดคือพูดแล้วต้องตามไม่มีข้อสงสัย
หลักฐานเด็ดขาด อือฮึ
ก็คือ อัลลอฮ์และรอซูล
ครับ
ของพระองค์เท่านั้นเพราะฉะนั้นอบูบักรจะพูดอะไรอุมัรจะพูดอะไรอุสมานอาลีซอฮาบะห์ท่านต่างๆจะพูดอย่างไรก็ตามแต่
ครับ
ท่านเหล่านั้นจำเป็นที่จะต้องเขาเรียกว่าพาดพิงกลับไปหาท่านนบี
ครับ
ซึ่งเราเรียกกันว่าหะดีษ เพราะหะดีษเนี่ยมันหมายความว่าสิ่งที่ซอฮาบะห์ได้ทำการพาดพิงไปยังท่านนบีทั้งในด้านคำพูดคือหมายถึงเนี่ยรอซูลพูดอย่างนี้นั่นคือการพาดพิงในด้านคำพูด
อือฮึ ครับ
และรอซูลกระทำอย่างนี้
ครับ
การพาดพิงในในด้านการกระทำและก็การพาดพิงในด้านการยอมรับ
อืม
สิ่งใดก็ตามแต่ที่เป็นหะดีษสุดแค่บรรดาซอฮาบะห์หมายความว่าเป็นสายรายงานหะดีษไปถึงบรรดาซอฮาบะห์แต่ซอฮาบะห์เนี่ย ไม่ได้ทำการพาดพิงไปถึงนบีเราเรียกกันว่าหะดีษเมากูฟ
อืม
คือหะดีษที่สุดแค่ซอฮาบะห์ซึ่งในหลักการของของฟิกของของของอิสลามก็คือว่า อื่นไปจากอัลลอฮ์และรอซูลนั้นไม่ใช่หลักฐาน ไม่ใช่หลักฐานเด็ดขาดแม้ว่าจะเป็นทัศนะของซอฮาบะห์อาวุโสอย่างเช่นทัศนะของท่านอุมัรเองก็ตาม
ครับ ครับ
ถ้าเป็นทัศนะซึ่งซอฮาบะห์ส่วนใหญ่ยอมรับนั่นก็อาจจะถือว่าอนุโลมในการที่นำเอามาปฏิบัติได้
อืม
แต่หลายครั้งที่ทัศนะส่วนตัวของท่านอุมัร
ครับ
ก็ไม่จำเป็นว่าประชาชาตินี้จะต้องปฏิบัติตามโดยไม่สามารถค้านได้เพราะสิ่งดังกล่าวอาจจะเป็นการอิจติฮาดของท่านอุมัรคือการวินิจฉัยจากความรู้ศาสนาของท่านอุมัรเองผมยกตัวอย่างอาจารย์ชริฟ
ครับ
ในสมัยก่อนเนี่ยเขามีทาส
อือฮึ
สังคมยุคอดีตมีทาสในอาหรับก็มีในยุโรปทุกศาสนาเกิดขึ้นมาบนสังคมที่มีทาส ท่านอุมัรเนี่ยเป็นคนที่เขาเรียกว่ารักในเสรีภาพของมนุษย์มากท่านค่อนข้างจะเกลียดชังระบอบทาส
ครับ อือฮึ
ประวัติศาสตร์ได้บันทึกไว้ว่าในยุคสมัยของท่านเนี่ยนะ ท่านได้ออกคำสั่งว่าชนชาติอาหรับทั้งหมด
อืม
คือท่านต้องการเลิกทาสเป็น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 ก้าวเป็นก้าวเป็นขั้นตอนไปท่านได้ออกคำสั่งว่าชนชาติอาหรับทั้งหมดเนี่ย
ครับ ครับ
จะต้องไม่มีใครเป็นทาสอีก
อือฮึ
ซึ่งตรงนี้เป็นการวินิจฉัยของท่านอุมัรแต่ประชาชาตินี้ก็ไม่ได้เห็นพ้องกับท่านทั้งหมดใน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 หลักข้อนี้ท่านอิหม่ามอะห์มัดก็มองว่านี่เป็นข้อวินิจฉัยของท่านและการยกเลิกทาสเนี่ยก็ไม่ได้หมดในสมัยของท่านอุมัร
อืม ครับ อืม อือฮึ
เพราะว่าคำสั่งในเรื่องของอัลกุรอานเนี่ยยังมีการยอมรับในระบอบทาสอยู่ว่ามามาลากัตไอมานุกุมสิ่งที่มือขวาของท่านนั้นครอบครองตรงนี้พูดถึง
ครับ แต่รายละเอียดเรื่องทาสในอิสลามมีระบบของอิสลามเองนะครับอย่าไปจินตนาการว่าเวลาอิสลามบอกไม่ยกเลิกเรื่องทาสเนี่ยจะไปจินตนาการเอาแบบทาสแบบยุโรปเอาสังคมอื่น
กรณีทาส แบบ แปลว่าส่งเสริมให้กดขี่อ่ามันไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น
อ่าทาสของอิสลามเนี่ยนะครับท่านผู้รับชมรายการต้องเข้าใจนะครับอันนี้อินชาอัลลอฮ์เรามีโอกาสครั้งต่อไปเราจะมาคุยเรื่องทาสกันก็ได้
ครับเชิญครับ
ทาสในอิสลามเนี่ยดีกว่าคนรับใช้บ้านเรา
ที่จริงผมก็เขียนหนังสือได้ละ
ได้รับสิทธินะครับได้รับการได้เรื่องการแต่งตัวเรื่องการกินเรื่องสิทธิหลายๆอย่างดีกว่าคนรับใช้ในบ้านในเมืองเราเสียอีกทีนี้อาจารย์อามิน
อ่าครับ
แสดงว่าหัวใจหลักนะครับเราจะได้ให้ท่านผู้ชมได้เข้าใจไปทีละสเต็ปหัวใจหลักของคนกลุ่มนี้เนี่ย กำลังจะบอกว่ายึดศาสนาต้องยึดจากครอบครัวหรือลูกหลานนบีเท่านั้น
ครับ
ซึ่งเราพิสูจน์ไปแล้วว่าคำสั่งไม่ว่าจะเป็นคำสั่งจากกุรอานก็ดี
อืมครับ
หรือไม่ว่าจะเป็นจากหะดีษซอฮีฮ์หะดีษที่สายรายงานเชื่อถือได้ไล่ไปถึงท่านนบี
ครับ
ต่างก็ยืนยันเอาไว้ว่าการรับศาสนาเนี่ยนะครับ
ครับ
ไม่ไม่จำเป็นจะต้องยึดรับจากลูกหลานนบีรับจากซอฮาบะห์
ครับ ครับ
รับจาก มุฮาจิรินอันซอร
ครับ ครับ
รับจากอบูบักรรับจาก
อุมัรรับรับจากใครต่อใครที่เกิดทันนบีและเชื่อถือได้
อุมัรรับใช่ไหมครับ อ่านี่คือหลักฐานนะครับนี่เราไม่ได้มาสรุปกันเองนะมีหลักฐานอาจารย์อามีนก็ยกไปแล้วนะครับ
ครับอืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้คือหัวใจหลักของเขา
ใช่
เราก็สามารถที่จะหักล้างหัวใจหลักของเขาได้และหนึ่งอย่างก็คือว่ารับศาสนานบีไม่ได้สั่งเลยเป็นคำสั่งตายตัวเลยว่าให้รับจากลูกหลานนบีแล้วกั้นบุคคลที่ไม่ใช่ลูกหลานนบีไม่ให้รับศาสนาจากเขาไม่ให้สืบทอดศาสนาความเข้าใจศาสนาจากเขาเปล่าเลย
ครับ
ทีนี้ผมถามอาจารย์อามีน
ครับ
กลุ่มคนเนี่ยเขาเอาหลักฐานต้นไหนของตำราซุนนีหรือซุนนะห์เราเนี่ยมายกแล้วมาบอกนี่ไงหลักฐานต้นเด็ดของคุณเอง
อืม
ที่นบีสั่งนักสั่งหนาว่าคุณจะต้องยึดศาสนา
อืม
เอาศาสนารับความรู้ศาสนาจากลูกหลานนบีคนอื่นไม่ได้เขามีไหมหลักฐานที่เขายกจากฝ่ายเรา
คือหลักฐานเนี่ยมันมีทีนี้
อาจารย์อามินช่วยยกให้ท่านผู้ฟัง
ผมจะต้องวิเคราะห์ให้ท่านพี่น้องฟังนะครับวันนี้ครับถ้าถ้าชั่วโมงนี้ไม่ไม่พอก็เดี๋ยวโอกาสหน้าเราก็ต่อกันต่อครับคือ
ครับ
อย่างที่อาจารย์ชริฟสรุปก็คือว่าหลักฐานในเรื่องของการถือศาสนานี่มันมีเยอะ แต่ทั้งหมดก็ต้องกลับไปสู่นบีให้ได้
ครับ
แต่คนกลุ่มนี้เวลามาดะวะห์หรือเผยแพร่ศาสนากับพวกเราเนี่ย
ครับ
เขาจะปิดบังหลักฐานที่พูดถึงคนกลุ่มอื่นนอกเหนือจากลูกหลานนบีคือจะนำเสนอหลักฐานที่พูดถึงลูกหลานนบีอย่างเดียวจนประหนึ่งเหมือนกับเราจะเข้าใจว่าหลักการศาสนาต้องมาจากลูกหลานนบีอย่างเดียว
อืม ครับ อืม
ซึ่งหลักฐานที่เขายกมาเนี่ยมันมีหลายสำนวน ซึ่งเราจะมาลงในทีละบททีละบทผมหมายถึงว่าหะดีษมันมีหลายบทที่เกี่ยวกับลูกหลานนบีและเราจะมาลงทีละบททีละบทว่าบทไหนหมายความว่ายังไง
ครับ อืม
บทไหนถูกต้องไม่ถูกต้องอย่างไรตามกระบวนการที่เราได้คุยครั้งที่แล้ว
อ่าครับผม อาจารย์อามีนพยายามอธิบายให้ง่ายๆนะท่านพี่น้อง
อ่าครับ อ่าครับผมผมผมจะพูดง่ายๆแล้วกันครับ
ผู้ชมรายการที่ไม่มีพื้นฐานหะดีษเนี่ยก็พยายามอธิบายให้ง่ายๆจะได้เข้าใจกันง่าย
อ่าหลักฐาน บทแรกนะครับพี่น้องซึ่งอยู่ในหนังสือซอฮีฮ์มุสลิมแต่แต่มันมีสองสำนวนสำนวนที่สำนวนที่หนึ่งเนี่ยเดี๋ยวผมพูดโดยสรุปก็คือว่าท่านรอซูลได้บอกว่าท่านได้ฝากสองสิ่งเขาเรียกว่าอัสซากอลัยนี่สิ่งหนักสองประการ
ๆครับ ครับ อืม ครับ
ให้พวกท่านเนี่ย ให้ให้อุมมะห์ของท่านนะพูดกับซอฮาบะห์คือให้ประชาชาตินี้ไว้
ครับ
สิ่งแรกเนี่ยอะฮะดูฮุมากิตาบุลลอฮ์ ก็คือสิ่งแรกของมันนี่คือคัมภีร์ของอัลลอฮ์
อือฮึ
ฟีฮิฮุดาวันนูร
อือฮึ
ในมันเนี่ยจะมีเขาเรียกว่ารัศมี
ครับ
มานิตตาบะฮูกานะอะลัลฮุดาวะมันตะรกะฮูกานะฎอลาละห์
อือฮึ
ในอัลกุรอานเนี่ยผู้ใดปฏิบัติตามมันเนี่ยนะ
ครับ
เขาจะได้รับทางมันทางนำ
ครับ
จากมันและผู้ใดปฏิเสธมันเนี่ยทิ้งมันไปเนี่ยเขาก็จะพบกับความหลงทาง นี่คือเขาเรียกว่าประโยคคำสั่งแรกที่อัลกุรอานได้
ครับ
ที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้สั่งใช้ต่ออัลกุรอานคือให้อิตติบะคือให้ปฏิบัติตามแต่กับลูกหลานของท่านเนี่ยท่านรอซูลใช้สำนวนอื่นนะครับเพราะฉะนั้นคือเราพูดเนี่ยเราพูดตามหะดีษนะเราไม่ได้พูดตามอารมณ์ว่าคือเราต้องยึดคนนั้นคนนี้ไม่ได้เราต้องเอาตามหะดีษซึ่งสั่งเสียไว้
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อือฮึ อ่า อืม อืม ครับ
ลูกหลานของท่านท่านนบีจะใช้ในสำนวนอีกประการหนึ่งว่า
อืมฮึ
อุซักกิรุกุมุลลอฮะฟีอะฮลิบัยตี
อันนี้อันนี้นบีกำลังจะพูดเรื่องลูกหลานละ
พูดเรื่องลูกหลานใช่พอพอพอพูดเรื่องลูกหลานนบีจะเปลี่ยนรูปคำสั่ง
อ่าอาจารย์อาจารย์ยกให้ดีนะ อ่า
ว่าอุซักกิร พวกท่านจงพึงตระหนักจงรำลึกจงจงระมัดระวังจงหนักเขาเรียกว่าจงให้ความสำคัญแล้วกัน
ครับ
เกี่ยวกับลูกหลานของฉัน
อืม
เห็นไหมมันต่างกันแล้วนะมันต่างกันแล้ว
ตะกี้อะไรตะกุร
ตะกี้เนี่ยกุรอานนบีใช้คำว่ามานิตตาบะฮูกานะอะลัลฮุดาใครปฏิบัติตามมันใช้คำว่าปฏิบัติตาม
ปฏิบัติตามอืม
แต่ทำไมกับลูกหลานของท่านนบีใช้คำว่าอุซักกิร
แปลว่า
แปลว่าจงพึงตระหนักจง
อืม
ระวังจงรำลึกเกี่ยวกับลูกหลานของฉัน
ครับ
หะดีษนี่พี่น้องต้องเข้าใจนะครับว่าหะดีษต้นใดก็ตามแต่ที่ถูกบันทึกอยู่ใน
อือฮึ
ตำราหะดีษเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่า อัสบาบคือความเป็นมาของคำพูดของท่านรอซูลและขอบเขตของคำพูดว่าบริบทที่ท่านรอซูลพูดเนี่ยท่านรอซูลพูดกับใคร
อืม
หมายความว่าอย่างไรซึ่งตรงนี้ก็จะมีหนังสือที่เรียกว่าชะรอฮะดีษ
ชะเราะห์หะดีษคือหนังสืออธิบาย
คือหนังสืออธิบายหะดีษคือหะดีษไม่ไม่ไม่สามารถที่จะอ่าน เขาเรียกว่า อ่านแล้วก็ทึกทักไปตามความเข้าใจได้ซึ่งตรงนี้เราก็เคยบอกไปแล้วอัลกุรอานเองเราก็ยังเข้าใจตามตามตัวอักษรไม่ได้
คือ อัน ครับเดี๋ยวผมขอขอทำความเข้าใจกับท่านพี่ท่านพี่น้องผู้รับชมรายการสักนิดหนึ่งนะครับคือไม่ว่าคนกลุ่มไหน กลุ่มที่เรากำลังพูดถึงอยู่หรือใครก็แล้วแต่ที่ยกหะดีษมาเนี่ย นะครับโอเคถ้าเราตรวจได้แล้วว่าหะดีษนี้เป็นหะดีษที่เชื่อถือได้ตามสายรายงานสืบสายรายงานคุณสมบัตินักสายนักรายงานหะดีษครบถ้วนสมบูรณ์จนกระทั่งฟันธงชี้ขาดได้แล้วว่าหะดีษนี้เป็นหะดีษที่เชื่อถือได้ไปถึงท่านนบีจริงคำถามต่อไปคือหะดีษต้นนี้เนี่ย เราเข้าใจเองได้หรือไม่หรือเราจะต้องกลับไปดูตำราอธิบายหะดีษอีกทีหนึ่ง
อืมครับ
แน่นอนหะดีษที่ยกมาตะกี้นะครับที่กลุ่มคนกลุ่มนี้เนี่ยบอกว่านี่ไงอุซักกิรุกุมใช่ไหม
อ่า
ฉันขอเตือนทุกท่านให้เกี่ยวกับระวังเกี่ยวกับลูกหลานของฉันเขาก็ไปตีความว่านี่ไงท่านนบีให้ระวัง
ครับ
ให้ระลึกถึงให้ระมัดระวังกับลูกหลานนบีเขาก็ตีความว่านี่คือให้ปฏิบัติตาม
ให้ปฏิบัติตามอ่าครับ
โดยปริยาย ถ้าเราเชื่อในคำอธิบายของเขาโดยเราไม่กลับไปดูคำอธิบายของบรรดานักปราชญ์ในยุคอดีตที่ได้อธิบายได้มีความเข้าใจเกี่ยวกับหะดีษต้นนี้ไว้เราก็จะหลงตามเขา
อืม อืม
ทีนี้อาจารย์อามิน
อืม
หะดีษต้นเมื่อตะกี้อุซักกิรุกุมฉันขอเตือนให้ระลึกให้ระวังเกี่ยวกับลูกหลานเนี่ยหมายความว่ายังไงหะดีษต้นนี้
คือความเป็นมาของหะดีษนี้นะพี่น้องมันเกิดขึ้นคือหะดีษนี้เนี่ยตามรายละเอียดของมันเนี่ยท่านรอซูลได้พูด ที่เขาเรียกว่ากอดิรคุมคือสถานที่แห่งหนึ่งซึ่งซึ่งเป็นเขาเรียกว่าทางผ่านระหว่างนครมะดีนะห์กับมักกะห์คือเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นทำฮัจญ์ฮัจญะตุลวิดะฮัจญ์ครั้งสุดท้ายที่สำคัญที่สุดของท่านเนี่ยสำเร็จลง
กอดิรกด อืม
แต่ที่นี้เนี่ยก่อนเหตุการณ์ทำฮัจญ์เนี่ยบรรดาซอฮาบะห์เนี่ยได้มีปัญหากับท่านอาลี
ครับผม อืม
ท่านอาลีเป็นหลัก
อาลีคือ
อาลีคือ อะห์ลุลเบตของท่านนบี
อ่าเป็นลูกหลาน
คือลูกหลานของท่านนบีครอบครัวของท่านนบีญาติท่านนบี
อ่า ครับ อืม
มีปัญหากับท่านอาลีเกี่ยวกับกอนีมะห์คือเกี่ยวกับการแบ่งทรัพย์สงคราม
ครับ
การแบ่งทรัพย์สงคราม คือรายละเอียดผมจะไม่พูดแล้วกันว่าเขาขัดแย้งกันยังไงแต่ว่า
อ้าวไม่เป็นไร
รายละเอียดเขาเรียกว่าโดยสรุปของมันก็คือว่าซอฮาบะห์เนี่ยโกรธเคืองท่านอาลี แล้วก็นำเรื่องของท่านอาลีนี่ไปพูดเสียเสียหายหาย
อืม
เพราะฉะนั้นในระหว่างทางกลับเนี่ยท่านรอซูลจึงได้พูดกับบรรดาซอฮาบะห์
ทางกลับอะไรครับ
ทางกลับจากนครมักกะห์มามาดีนะห์เนี่ย
จากมักกะ
คือทำฮัจญ์เสร็จที่มักกะห์แล้วนะครับ
ทำเสร็จแล้วมาแวะที่
แล้วก็แวะที่กอดิรคุม
กอดิรคุมอืม
ซึ่งตรงนั้นเนี่ย ก็ไม่ใช่ว่าซอฮาบะห์ทั้งหมดจะอยู่ คือซอฮาบะห์ที่อยู่มักกะห์เขาก็ไม่ได้ต้องกลับมาเขาก็อยู่ที่มักกะห์
อืม อยู่ที่มักกะไป
ซอฮาบะห์ที่อยู่เยเมนซอฮาบะห์ที่อยู่ทางไหนต่อไหนเขาก็แยกย้ายกันไปคนที่เราคาดการณ์กันว่าน่าจะกลับมาทางนี้ก็คือคนมาดีนะห์กับคนซีเรีย
เขาก็แยกย้ายกันไป คนที่อยู่ อืม
ซอฮาบะห์ที่จะขึ้นทางเหนือของอาระเบียเนี่ยจะกลับมา
โอเคเอาท่านนบีท่านนบีพูดอย่างไร
ก็เป็นทางไปทีนี้ท่านนบีก็พูดคือพูดเนี่ย ต้องการที่จะเตือนให้ประชาชาติของท่านเนี่ยให้เกียรติลูกหลานของท่านนะ ให้ระมัดระวังอย่าล่วงล้ำอย่าเป็นปฏิปักษ์กับลูกหลานของท่าน
อืม ครับ
เพราะว่าลูกหลานของท่านน่ะแน่นอนนะครับมาตามหลักการศาสนาท่านรอซูลเนี่ยลูกหลานของท่านได้รับสิทธิ์จากประชาชาตินี้
อืมอืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการศอลาวาต
ครับ
ที่เราจะเป็นที่ต้องกล่าวในศอลาวาตทุกครั้งอิหม่ามชาฟีอียังเคยแต่งบทกลอนว่า
ครับ
เขาเรียกว่า ลูกหลานของท่านนบีเนี่ยมีความสำคัญมาก
ครับ อืม
เขาเรียกว่าการรักในลูกหลานของท่านนบีเนี่ยถือว่าเป็นฟัรดูเป็นคำสั่งหนึ่งที่อัลลอฮ์ได้ได้ได้บัญชาใช้ให้กับท่านอิหม่ามชาฟีอีใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืมอืม
เขาเรียกว่าท่าทีของซอฮาบะห์ที่อาจจะมีความขัดแย้งต่อบรรดาลูกหลานของท่านเนี่ยจึงทำให้ท่านนบีเนี่ยรู้สึกเป็นห่วงและก็ได้สั่งเสียไว้ด้วยคำพูดที่ว่าอุซักกิรุกุมุลลอฮะฟีอะห์ลิบัยตี
ครับ
พวกท่านจงพึงตระหนักจงพึงระวังการล่วงละเมิดในลูกหลานของฉัน
นี่คือที่มาที่ไปของหะดีษ
ที่มาที่ไปของหะดีษทีนี้ อะห์ลุลเบตตรงนี้ซึ่งถูกถูกระบุอยู่ในหะดีษเนี่ยหมายถึงใคร
ครับ อ้าวอาจารย์
ท่านเซดอิบนุอัรกอม ซึ่งเป็นคนรายงานหะดีษต้นนี้ก็ได้ขยายความหะดีษต้นนี้ไว้ว่า
อืม
นิซาอูฮูมินอะห์ลุบัยติฮิ
เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์เซตอิบเนรกอมนี่อันนี้หะดีษอีกต้นหนึ่งมาขยายอีกต้นหนึ่ง
อ่า ไม่ไม่ไม่หะดีษต้นเดียวกันแต่ว่าคนกลุ่มนี้เวลาเวลาเขานำเสนอหะดีษนี้เขาอ่านครึ่งเดียว
ต้นเดียวกัน อ๋อ เขาเขาอ่านเฉพาะแค่นั้น
เขาอ่านเฉพาะแค่นั้นแล้วเขาก็ไปสรุปเข้ารกเข้าพงของเขากันเองหะดีษมันยังไม่จบ
ทีนี้หะดีษมันจะไม่จบ อ๋อ
หะดีษมันยังไม่จบหะดีษหะดีษมันมีต่อท่านผู้อ่านต้องเข้าใจนะเนี่ยนี่คือเล่ห์กลของคนกลุ่มเนี้ย
หะดีษยังไม่จบ โอเค ให้ยกยกหะดีษมา
ยกหะดีษมานิดเดียวแล้วก็ไปอธิบาย
คือคือยกหะดีษมานิดเดียวแล้วถ้าอ่านแค่นิดเดียวเนี่ยเข้าใจผิดเลย
เข้าพง เข้าใจผิดเลย
อืมทีนี้
คือคือตัวอย่างของกลุ่มเขาเรียกว่าฟิรกอฮ์ที่ที่กลุ่มที่เบี่ยงเบนไปจากแนวทางที่ถูกต้องเนี่ยจะมีลักษณะอย่างนี้อาจารย์ชริฟ
ครับ
ชอบเอานั่นเอานี่แล้วก็ไปอธิบายกันเองผมผมแวะนิดหนึ่งยกตัวอย่างที่เราเคยพูดว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกล่าวไว้ว่า
อธิบายกันเอง
วะมันลัมยะฮกุมบิมาอันซัลลอฮ์ฟะอุลาอิกะฮุมุลกาฟิรูน
อืม
ใครไม่ตัดสินคือไม่ใช้กฎหมายชะรีอะห์ของอัลลอฮ์ตัดสินเนี่ยนะ
เป็นกาเฟส
เป็นกาเฟร
อืม
กลุ่มคนที่เขาเรียกว่ามีหัวที่เขาน่าจะสุดโต่งไปนิดนึงเขาก็ถือว่า เนี่ยถ้าพี่น้องไปเข้าศาลในประชาในระบอบประชาธิปไตยนี่พี่น้องเป็นกาเฟรหมดเลยเห็นไหม
กาเฟสเลยเนี่ยเขาเขาตีความไปอย่างนั้นไปเลย
ไปตีความไปอย่างนั้นไปอีกเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
หะดีษของท่านรอซูลซึ่งได้กล่าวไปเมื่อสักครู่เนี่ยท่านเซดอิบนุอัรกอมซึ่งได้รายงานหะดีษนี้มาท่านเซดเนี่ยอยู่ในเหตุการณ์นี้ เห็นเหตุการณ์นี้เอาเหตุการณ์นี้ท่านเซดเป็นซอฮาบะห์เอาเหตุการณ์นี้มารายงานแก่คนรุ่นหลังแล้วก็บันทึกเป็นหะดีษ
อืม โอเค
ท่านเซดจึงบอกว่าบรรดาอะห์ลุลเบตที่ท่านรอซูลได้สั่งเสียนี่มีใครบ้าง
ครับ
หนึ่งก็คือ
มีใครครับ
นิซาอูฮูมินอะห์ลิบัยตีภรรยาของท่านนบีนี่เป็นอะห์ลุลเบตด้วย
ภรรยา
ภรรยาของท่านนบีคืออะห์ลุลเบตแปลว่าคนในครอบครัว
ซึ่งคน
ซึ่งโดย common sense โดยโดยสติปัญญาของเราเนี่ย เมียก็ต้องนับเป็นคนในครอบครัวอยู่แล้ว
แต่คนกลุ่มนี้แปลก
แปลกไม่ไม่นับภรรยาของท่านนบี
ไม่นับภรรยาเป็นเป็นอาลุนเบต
เออนี่แปลกใช่ไหมเออเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะวิเคราะห์เรื่องนี้อีกทีอ่าครับ
เห็นไหม อ่าโอเคหนึ่งภรรยา
ภรรยาของท่านนบีแล้วก็วะอาลูอากีล
สอง
ลูกหลานของท่านอากีลอากีลคือพี่ชายของท่านอาลี
โอเค
วะอาลูยะฟารินวะอาลูอับบาซิน
อืม
วะอาลูอาลียินก็คือลูกหลานของท่านอากีลลูกหลานของอับบาสอับบาสก็ญาตินบี
อืม
ยะฟัรพี่ชายของท่านอาลีแล้วก็ลูกหลานของอาลีทั้งหมดนี้เป็นอะห์ลุลเบต
อืม
เป็นความเข้าใจของซอฮาบะห์ที่รายงานหะดีษนี้มา
ครับ
เพราะฉะนั้นแต่ปัญหาก็คือว่าทำไมเวลาคุณยกหะดีษนี้มาคุณ
คนคนกลุ่มนี้เนี่ยคนกลุ่มนี้ที่เรากำลังจะบอกให้ผู้รับชมรายการระวังคุณลักษณะสังเกตคุณลักษณะว่าจะได้ระวังจากความเชื่อเพี้ยนๆเนี่ยคนกลุ่มนี้อาจารย์อามีนเขาเขาเอาใครนับใครเป็นเฉพาะลูกหลานนบีเขาเอาใคร
ยกแค่ครึ่งเดียว คือ เอาเอาเท่าที่พี่น้องรู้จักก่อนนะเดี๋ยวรายละเอียดคือลูกหลานนบีที่เขานับเนี่ยจะมีสิบสองคน
อืม
ซึ่งคนหลักๆเนี่ยก็จะมีเขาเรียกว่าสี่คนก็คือท่านอาลีท่านหญิงฟาติมะห์ท่านฮัสซันแล้วก็ท่านฮุเซนแล้วก็ลูกหลานของท่านฮุเซนไปอีกเก้าคน
อ่าหนึ่ง อาลี ทั้งหมดเลื่อยไปเก้าคน
จนถึงสิบสองคนนี่แหละเป็นลูกหลานของท่านนบีเฉพาะแค่นี้
จะจะไปหยุดไปไปหยุดที่สิบสองด้วย
ไปหยุดไปหยุดที่สิบสอง
คือการจะเป็นลูกหลานถ้าเป็นมันน่าจะไม่หยุดที่แค่สิบสอง
มันเป็นมันเป็นกันที่เชื้อสายใช่ไหมอาจารย์ชาริฟใช่ไหม
เชื้อสายใช่ มันไม่หยุดกันที่จำนวนสิบสอง
แต่นี่ เป็นกันอ่าเป็นกันยังไงผมว่าไม่เข้าใจคือเอาอย่างนี้ พี่น้องของท่านฮุเซนก็มีกันหลายคนแต่ว่าแต่ว่าก็ไม่ได้เข้ามาในนิยามของของลูกหลานนบี
ก็ คนกลุ่มนี้ก็ไม่ยอมรับว่าเป็นลูกหลานนบีด้วยแล้วทีนี้อาเกนอะไรยะฟัดอะไรตัดออกหมดเลย
ก็ตัดออกไปหมดเลยเขาเขาเขาอาจจะอย่างมากที่สุดของเขาคือเขาถือว่าเป็นลูกหลานนบีในเชิงภาษา
อื ม
แต่ไม่ใช่ในเชิงบัญญัติศาสนาที่เขาจะต้องยึดถือ
อ่า โอเคอันนี้มีประเด็นอีกใช่ไหม
เห็นไหม มีมีประเด็นเดี๋ยวมีประเด็นเรื่องนี้อีกเพราะฉะนั้นนี่นี่นี่คือหะดีษแรกซึ่งซึ่งเขาได้บิดเบือนไป
โอเค ครับ
คือเขาจะให้ข้ออ้างอย่างนี้อาจารย์ชริฟ
อืม
เขาจะบอกว่า ไอ้หะดีษเมื่อกี้ที่ผมอ่านไปเนี่ยที่เขาไม่เสนอทั้งหมดเนี่ยก็เพราะว่าส่วนท้ายของหะดีษนี่ไม่ใช่คำพูดของท่านนบี
ส่วนท้ายไหนคือส่วนไหน
ที่ท่านเซดบอกว่าลูกหลานนบีเนี่ยเป็นใครบ้าง
อ๋อถ้าเซตอธิบายว่าลูกหลานของนบีคือคนนั้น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 
คนนี้คนนี้คนนี้เนี่ยเป็นคำพูดของท่านเซดแต่ไม่ใช่เป็นคำพูดของท่านนบี
คำพูด อ่าเราจะโต้เขาไงอะไรอย่างนี้เราจะไปอธิบายให้เขายังไงให้เขาเคลียร์
อ่า ทีนี้ เวลาก็ใกล้จะจบแล้วอาจารย์ชริฟ
โอเค
เดี๋ยวผมให้อาจารย์ชริฟสรุปก่อนดีกว่า
อ่ากำลังน่าติดตามเลยนะครับท่านผู้รับชมรายการ เรามีเวลาเหลือไม่มากแล้ว นะครับเรามาสู่ช่วงท้ายช่วงท้ายของรายการแล้วอินชาอัลลอฮ์ท่านอาจารย์อามีนจำได้นะครับว่าเราจะอธิบายอย่างไรเขาอ้างว่าคำพูดที่ว่าคนนั้นคนนั้นคนนั้นเป็นลูกหลานท่านนบีเนี่ย นะครับ เป็นคำพูดของเซด ไม่ใช่คำพูดของท่านนบีเองเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยอาจารย์อามีนจะอธิบายอย่างไรอาจารย์เตรียมมาเรียบร้อยแล้วนะ
อืมครับ
อธิบายอย่างมีเหตุมีผลตามหลักการตามกุรอานตามหะดีษสอดคล้องไม่ขัดแย้งกันในตัวเองซึ่งอินชาอัลลอฮ์เราจะ มาพบกับอาจารย์อามีนในครั้งต่อไปวันนี้ ขอจบการสนทนาเพียงแค่นี้วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
غلطیده غلطیده در خاک خون شهیدان گلگون شد افغانستان. الله اکبر، الله اکبر.